โอเคนะครับยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกๆคนกันด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปคลิปหนึ่งนะ ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า ผมยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย ข้าวเพิ่งหุงเสร็จ <laughs> แล้วผมมาทรมานตัวเองก่อนที่จะมากินข้าวกัน มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับเวลา ที่ <coughs> โอ้มานั่งทรมานตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวขอ มานั่งดูคลิปASMR นะเดี๋ยวขอดูก่อนเลยมา ดูเขากิน โอ้โหเสียง ดูเสียงนั่นดิ โอ้โหอยากให้ทุกคนได้ยิน ผมอยากให้ทุกคนได้ยิน เมื่อกี้ โอ้โหอย่างแจ๋ว โอ้โห ดูมันยิ้ม ดูมันยิ้ม โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้พอ มาดูวันใหม่มาดูวันใหม่ เดี๋ยวผมขอใส่เป็นหูฟังเอาแล้วกันนะวันนี้ โอ้โห มาดู ต่อไปเดี๋ยว โอ้ปูไข่ดอง เข้ามาดูนี่เลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
안녕하세요. 까니까니 까니짱입니 다.
อ๋อ
안녕.
มีซับไทยด้วย
오늘은 진정한 밥도둑을 찾아라! 양념게장과 간장게장을 준비했어요. 맛 있게 먹겠습니다.
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวดูเลย อูเอาข้าวคลุกกับปูไข่ดองอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
와, 진짜 맛있다.
ไม่ต้องอธิบาย
이번엔 양념게장을 먹어볼게요.
แค่ดูก็รู้แล้วอ่ะ แค่ผมดูก็รู้แล้วอ่ะ คลุกกับข้าว ถ้าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะ ทุกคนฟังเสียง โอ้โห
대박. 진짜 맛있어요. 간장게장이
กูรู้ว่าอร่อยเฮ้ยเพื่อน
안에 내장하 고 알이 가득 차 있고
พี่สาวขอสักคำ
간 장에 짭 조름함이 같이 만 나니까
ขอสักคำเถอะ
그것만 먹어도 맛있는데 제가 청양고추랑 참기름을 넣었잖아 요.
ไม่ต้องอธิบาย
담백함이
โอ้โห
더 극대화되면서 입안에서 살살 녹아요. 양념게장은 봤을 때는 되게 매울 것 같았는데
มัน damage แรงมากอะ
생각보다 맵지 않고 딱 적당한 매콤함.
damage แม่งโคตรแรงอะ
살 이 엄 청 듬뿍 있어서 밥이 랑 먹으 니까 진 짜
ไม่ต้องอธิบายกู เปลี่ยน แม่งไม่ไหวว่ะ ขอดู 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 โอ้ย มาดูนี่ มาดูนี่ โอ้ เขาโฆษณาปะวะเนี่ย เขารับโฆษณามาปะวะ เขาใส่ซอส โอ้โห ซอสเยอะมาก เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน ขอดูตอนเขากิน มาม่าเกาหลีเราก็เคยกินนะ แต่ว่า ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะกินน่าอร่อยขนาดนี้นะ อ๋อ ไอ้เชี่ย โอ้ โหกินแม่งมึงกินแบบโคตรน่าอร่อยอ่ะ ไอ้เหี้ย กูมาทำเหี้ยอะไรของกูวันนี้ วันนี้กูมาทำอะไรของกูวันนี้ทรมานตัวเองอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ต่อ โอ้โห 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 ไอ้เชี่ยอะไรจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดนั้นวะ โอ้เห็นแล้วอยากกินน่ะ เห็นแล้วอยากกินน่ะ หิวข้าวเลยอ่ะ แล้วผมไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าเว้ยเพื่อนเพื่อนผมตื่นมาตอน8 โมงผมนั่งอยู่เงี้ยข้าวไม่ได้กินเลย คนดู ตอนนี้เป็นเวลา 6:44อ่ะไม่เชื่อก็ดู เป็นนาฬิกาข้อมือที่ผมใส่ประจำ โอ้โห ดวนใหม่ดวนใหม่ ขออันใหม่หน่อยขอดูอันใหม่หน่อย โอ้โห เจออันนี้แล้วผ่านไม่ได้อะ โฆษณา มาค่ะ โอ้โหอีสานแท
สวัสดีจ้า
้
มื้อนี้มาชวนเพื่อนๆกินตำขนมจีนกุ้งสดจ้ะเพื่อนๆกุ้งสดตัวใหญ่ๆจ้ะเต็มถาดเลยมื้อนี้
โอ้คนอีสานอย่างแท้จริง โอ้โห
ใส่ๆเด้งๆกันเลยจ้ะผักกับเฮามื้อนี้มีผักบุ้ง ผักกระถิน
รู้แล้วรู้แล้ว
ชะอม แล้วก็มีผักกระเฉ
อ่ะมาดูตอนแม่งเริ่มกินเลยดีกว่า
เผ็ดเปรี้ยวนัวครบรสจ้ะ
โอ้กูรู้กูมองแค่นี้กูรู้เลยพี่ กูรู้เลย ไอ้เหี้ยโคตรชอบอ่ะโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยอยากกินอ่ะ คลิปหน้าผมมาทำอย่างนี้ดีไหม คลิปหน้าผมมาทำอย่างนี้ดีไหม เพื่อนๆว่าไงลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างดู
กินขนมจีนต้องกินเส้นยาวๆได้ม้วนใส่แซ่บ
รู้พี่รู้ โอ้โห ผักนี่เนี่ย กูมาทำอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยน้ำลายแตกเลยครับ เหี้ยน้ำลายแตกว่ะ เอาว่ะเหี้ย เหี้ยแม่งดีอ่ะ โอ้
ล้นจากถาดแล้ว กุ้งมันนี่คัดไซส์พิเศษจ้ะ ตัวใหญ่ๆ
กูไม่น่ามาดู ใครเคยดูคลิปเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ใครเคยดูคลิปที่ว่าผมทำหมูกรอบบ้างเว้ย เอ้ยใครเคยบ้าง โฆษณาขึ้น ไม่ต้องขูดไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องขูดไอ้สัตว์โอ้โห ไอ้สัตว์คนเสียวฟันไม่ต้องฟังกันพอดีไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างดีไอ้สัตว์
วันนี้นะคะ
โอ้โหสาวคนนี้ เด็ด การกินก็เด็ด ไอ้เหี้ย เอาว่ะ ไอ้เหี้ยวันนี้กูมานั่งทรมานเหี้ยอะไรกูวะเนี่ย โอ้โหโคตรกรอบอะ ไอ้สัตว์ ใครที่ไม่เคยกินหมูกรอบแบบสดๆเว้ยกูบอกไว้กันเลยว่าแบบโคตรอร่อย โคตรอร่อยไม่ มันไม่จำเป็นที่จะต้องจิ้มอะไรเว้ยเพราะว่าหมูกรอบอะเวลาเราทำใช่ป่ะ
ชิ้นเมื่อกี้แบบ
เราจะ
หนัง
ใส่เกลือแล้วก็
มันเค็ม
น้ำส้มสายชูใช่ป่ะ ตอนเอาไปตากแดดอะ
เค็มนิดๆอร่อยมาก
โอ้กูรู้ไอ้เหี้ยออกเค็มๆหน่อยๆอร่อยเหี้ย ถ้ามีน้ำจิ้มตัดเลี่ยนนะโอ้โห ดีอ่ะ
เยอะมาก
ใช่เยอะ รู้ตัวเหรอ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
โอ้โห
คือแบบ ได้เยอะดีมาก มันไม่เยอะ
โอ้โห อย่างที่เขาบอกอะไอ้เหี้ยมันไม่เยอะด้วย โอ้
ชอบชิ้นที่มีหนังเยอะๆอะ อร่อย
โอ้โหพอ พอ พอเลย พอเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทำไมกูต้องมาดูอะไรไปอย่างนี้ด้วยวะ ไอ้สัตว์ ก็เหมือนกูมาทรมานตัวเองอะแล้วเหมือนกูมาทรมานคนดูด้วยนะ ข้างหลังมันโคตรรกอะ โอ้โห ไอ้สัตว์ หยุดนี้กูก็คงจะต้องไปกินข้าวแล้วแหละ ใช่กูคงต้องไปกินข้าวแล้วอะ ไอ้สัตว์วันนี้กูมาทำอะไรของกูวะเนี่ย ไอ้เหี้ยทรมานไอ้สัตว์ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะปล่อยประมาณสัก3 ทุ่มแล้วกันสัก3 หรือ 4 ทุ่มเออประมาณนี้แหละสัตว์ทรมานไปด้วยกันนะ อ่ะ เหี้ย ถึงคนดูผมจะไม่เยอะนะแต่ การทรมานคนนี่กูโคตรชอบเลย กูไม่ทรมานคนเดียวแน่นอนเลย อ่ะเอาเป็นว่านะคลิปนี้นะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับว่าอยากให้ทำอีกหรือเปล่าสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งถ้าว่า มีคนชอบนะแต่ถ้าว่ามันไปไม่รอดผมอาจจะทำแค่ คลิป2คลิปแล้วก็พอนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย